นะอายุ 57 ปี ปวดส้นเท้าเนี่ยมานาน คือเวลาปวดเนี่ยคือเวลาตื่นมาตอนเช้าย่ำลงเตียงปุ๊บเนี่ยมันจะเจ็บแป๊บ แล้วก็เดินเดินไปมันก็จะเบาลงนะหรือว่าเวลานั่งนานๆเนี่ยลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ยมันจะเจ็บนะปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากพังผืดฝ่าเท้าอักเสบหรือที่เรียกว่าเป็นรองช้ำนะฮะเนี่ยรองช้ำคืออะไรเนี่ยตำแหน่งที่คนไข้กดเจ็บเยอะคือตำแหน่งตรงนี้เลยที่กดตรงเนี้ยนะ งั้นถ้าเกิดมาเทียบดูตรงนี้นะไอ้ตรงเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นที่ยึดอันนี้กระดูก อันนี้เป็นที่ยึดของเส้นเอ็นพังผืดตรงเนี้ยพังผืดฝ่าเท้า แล้วตรงนี้มันจะเป็นชั้นไขมันนะฮะ สาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดจากมีการอักเสบหรือว่ามีการฉีกขาดของไอ้เส้นเอ็นที่มันยึดกับกระดูกตรงนี้นะงั้นเวลาเราตื่นมาตอนเช้าย่ำปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับไปเหยียดมันเลยทำให้เจ็บนะ นั่นแนวทางในการรักษาเลยนะหนึ่งก็คือฉีดยาทานยาลดอักเสบนะฮะลดปวดนะอันที่สองก็คือต้องไปปรับพฤติกรรมเนาะ หนึ่งก็คือเรื่องของรองเท้านี่สำคัญ ต้องพยายามใส่รองเท้าที่มันแบบเป็นพื้นนิ่มๆอ่ะที่มันเป็นพื้นที่เป็น memory foam จะดีมากนะไอ้รองเท้าอ่ะนะเหมือนกับรองเท้ากีฬาที่มันพื้นหนาๆหน่อยนะจะนิ่มเพราะถ้าเกิดเรายืนเดินงานเดินทำงานทั้งวันเนี่ยถ้าเกิดไอ้รองเท้าพื้นมันบางมันจะทำให้ไอ้ส้นเท้าเนี่ยเจ็บมากนะฮะ อันที่สองก็คือ ฝึกบริหารเนาะบริหารก็คือให้เอาเท้าไว้นี่แล้วโน้มตัวไปด้านหน้า มันจะเป็นการยืดเอ็นร้อยหวาย มันก็จะทำให้ไอ้ข้อมันยืดได้ดีขึ้นนะ แล้วก็พอหนึ่งคือกินยาฉีดยาปรับพฤติกรรม แล้วก็ไอ้บริหารแค่นี้ก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลานานนะ8-9 เดือนนะบางที นะจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ